เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้ลูกป๋านะครับผมเช่นเคยพวกผมคนดีคนเดิมนะเพิ่มเติมคือเรามาต่อกันกับเกมเสือหรือว่าพยัคฆ์แห่งโชคลาภเมื่อกี้เราไปลุยเกมหมูนำโชคมานะท่านผู้ชมนะก็ได้มาทั้งหมดห้าร้อย สามสิบเก้าบาทจุดเจ็ดศูนย์คือเป็นยอดทบทุนเอางี้ดีกว่าเอออย่าเรียกว่ากำไรดีกว่าเป็นยอดทบทุนหลังจากที่ตั้งเป้าไว้นะคือตอนนี้คือผมเล่นแบบคลิปสั้นเลยอ่ะก็คือได้ตามยอดปุ๊บผมเลิกอย่างนี้ดีกว่าทำให้ดูเลยดีกว่า ว่าแบบว่าเออประมาณนี้อะไรเงี้ยถ้าใครอยากได้กดยาวๆนะก็ ขอกันมาเยอะๆแล้วกันนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ ผมก็กดยาวๆมาเลยนะแต่ว่าคือมาแบบว่ามีคนคอมเมนต์มาเยอะมากว่าแบบว่าขอคลิปสั้นๆหน่อยพี่ดูแล้วมันแบบเออมันเบื่อมันมันเปื่อยอะไรเงี้ยก็เอาเป็นคลิปสั้นๆเรามาเล่นตามกันแล้วกันแบบนี้ง่ายกว่าน่าจะตอบโจทย์มากกว่าเนาะท่านผู้ชมนะ ไปลุยกันเลยดีกว่าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยแล้วกันนะผม ไป ล้างหน้ากระดานไปก่อนสิบที อุ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ปิดบาทแต่เจ็ดสิบ อะไรอ่ะ แผ่นนี้ไม่เคยเห็นน่ะ อุ้ย เสือมาเหรอทุกคนช่วงเนี้ย ไม่รู้เลยนะ อันนี้คือผมไม่ได้ไปดูเลยนะว่าเกมไหนแตกดีแล้วผมมาเล่นอะไรเงี้ยเพราะว่าผมส่วนใหญ่ผมเล่นผมแบบ ผมเล่นไม่ค่อยไอ้นี่ให้ดูอยู่แล้วไงแต่ว่าถ้าเวลาที่แบบคนขอมาผมจะไปเล่นเกมที่คนขอมากกว่านะหลังๆมาเนี้ยเกมหลักๆผมเล่นมีอยู่แค่ห้าเกมเองมั้งมี เสือเอ้ยไม่ใช่เสือดิมีสาวถ้ำมีคาวบอย มีอะไรอีกอะ มีสาวถ้ำมีคาวบอยมีแมวมีมาจองแล้วก็มีกิเลนมั้งที่ผมเล่นหลักๆอะมีอยู่ห้าเกมนะ แล้วมาอีกแล้วด้วยฮะ สี่สิบบาทนะอุ้ย เสือมาโคตรดีนะผู้ชม เสือมาโคตรดีนะผมบอกเลย เอาดิ หกร้อยแล้วมาจากมาห้าร้อยกว่าบาทอ่ะหกร้อยแล้วตอนเนี้ย โอ้โห เป็ดสองสยองขวัญว่ะอาจารย์ เป็ดสองสยองขวัญว่ะอาจารย์ นี่ไงมาอีกเก้าบาทนะ
Yeah.
โอ้โห ไม่เจอไม่เจอคูณสิบแบบนานมากนะกับเกมเสือเนี่ย โคตรจะนานนะผมบอกเลย ขอสักทีได้เปล่า ขอสักทีได้เปล่าเกม โอ้หลังจากนั้นให้มาตอนแรกก็เงียบเลยทีเนี้ยท่านผู้ชม ทีนี้เงียบเลยอะ bet สามไหวยังวะ เอาไป bet สองก็แล้วกัน bet สามยังไม่น่าไหวผมว่า มา
Nice.
โอ้โหได้แค่เกือบโผล่ไม่โผล่สักที
Nice.
อ้อล้อจะจัดอะผมบอกเลยโคตรอ้อล้อนะบอกเลยตอนเนี้ย
Yeah.
อ่าส้มมาฮะ นี่ไงโผล่แล้วท่านผู้ชมโผล่แล้วโผล่แล้วมาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่ มารอลุ้นกันเลยดีกว่า เอ้ยเอ้ยขอหน่อยขอดีๆหน่อยโอ้โหเพิ่งโยงได้เส้นเดียวเองอ่ะ อ่าสามเส้นมา สี่เส้นออกสุดท้าย โอ้โห สวยงาม เนี่ยคือโอ้โห free game ของเสือคือแบบโป้งเดียวคือแบบคุ้มๆอ่ะผมบอกเลยว่าคุ้มๆอ่ะ แบบ
Nice.
ครั้งเดียวแบบเลิกได้เลยอ่ะนี่ไง มาปะเออ
Nice.
โอ้ยอากาศค่อนข้างร้อนขออนุญาตปรับแอร์นิดนึง โอ้โหบะขอ ไหนๆมาขนาดนี้ท่านผู้ชมผมขอ bet สามสักสิบหมุนสิบหมุนสุดท้ายเลิกเลยสิบหมุนสุดท้ายเลิกเลย มาไม่มาไม่ว่ากันนะ
Yeah.
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะแล้วคูณสิบหรือเปล่า มาอีกครับผมโอ้โห ของดีว่ะท่านผู้ชมเกมเสือช่วงนี้แนะนำเลยนะ จบสักพันหนึ่งได้ปะ
Nice.
จบสักพันหนึ่งได้ปะ จบสักพันหนึ่งคือแจ่มเลยอะ หกสิบว่ะมาละพันละท่านผู้ชมพันละ คือหมดหมุนนี่พอเลยอะเลิกเลย
Nice. Yeah.
นี่ไง bet สามว่ะเอาเรื่องว่ะท่านผู้ชม
Nice.
ของมันต้องเปิดใจ bet สามเนี่ย อาโอเคท่านผู้ชมเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องไอ้ลูกป๋าของเราด้วยแล้วกันนะผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ลองคอมเมนต์มาทายกันดูได้เลยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับท่านผู้ชมบาย